ข้อสอบ TOEIC Listening ใน part ที่ 2 Question Response ไม่เห็นอะไรในข้อสอบเลยนะครับ คุณฟังเองล้วนๆครับ แต่เชื่อผมเป็นส่วนที่คะแนนขึ้นง่าย เก่งง่าย และเตรียมตัวก่อนฟังง่ายที่สุดครับ นอกจากการแบ่งคำถามออกเป็น 3 levels ดังที่เราได้อ่านกันมาบนบล็อก หรือดูคลิปวิเคราะห์ข้อสอบกันไปแล้วนะครับ ประเภทคำถามที่อาจถามได้ในข้อสอบทุกประเภท เอามาจัดเป็นหมวดหมู่ยังทำให้เราเตรียมตัวก่อนฟัง ตัดช้อยส์ที่ไม่ใช่ และไม่จำเป็นต้องฟังออกทั้งหมด คุณก็จะทำคะแนนใน part นี้ได้นะครับ คลิปนี้ครับเราจะลองเอาสิ่งที่เรียนฟรีครับ มาประยุกต์ใช้ในโจทย์จริง รับรองว่าดูคลิปนี้ได้เทคนิครู้จักลูกเล่นข้อสอบ TOEIC เพิ่มขึ้นอีกเพียบแน่นอนครับ
ENG ME UP สถาบันเพื่อการเตรียมสอบ CU-TEP TOEIC และ IELTS อนาคตไม่ใช่สินค้า อย่าฝากไว้ที่คำโฆษณา ทดลองเรียนฟรีกว่า 20 ชั่วโมง พร้อมชมเบื้องหลังคอร์สรับรองผล ที่มีระบบสนับสนุนให้ถึงคะแนนเป้าหมายอย่างเป็นรูปธรรม วัดผลได้จริง คลิกเลย www.englishmeup.com
คลิปที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเพียงส่วนประกอบเล็กๆครับในบล็อกเตรียมสอบฟรีเพื่ออะไรเพื่อขยายความเนื้อหาให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับและพิสูจวิธีการหรือเทคนิคในบทความว่าสามารถใช้ได้จริงผ่านตัวโจทย์ข้อสอบจริง เพราะผมต้องบอกก่อนว่าจุดอ่อนหนึ่งในการรับชมคลิปในช่อง YouTube มันคือความต่อเนื่องครับเมื่อมีหลายๆคลิปเข้าหลายๆปีผ่านไปครับเราจะไม่รู้ว่าควรเรียนคลิปไหนก่อนหลังอย่างไรดี และจาก pain point อันนี้แหละครับจึงได้เกิดเป็นบล็อกเรียนฟรีขึ้นเมื่อ 11 ปีที่แล้วครับเพื่อให้ทุกคนได้มีทิศทางในการเตรียมสอบแต่ละประเภทอย่างถูกต้องเหมาะสม และสามารถนำไปฝึกฝนเพิ่มเติมตามคำแนะนำหรือครับแม้แต่เป็นตัวจุดประกายความฝันนะครับว่าเราทำได้ครับโดยนักเรียนสามารถเข้าไปเรียนฟรีได้เลยนะครับไม่ต้องลงทะเบียนใดๆครับที่ blog.englishmeup.com ได้ขึ้นให้ตรงนี้ครับอย่างเช่นหากเราต้องการเตรียมสอบ TOEIC ก็เลือกที่เมนู TOEIC ครับจะเห็นว่าประกอบไปด้วยกี่บทความนะครับและบางบทความที่ต้องการอธิบายพิสูจน์กลยุทธ์ว่าใช้ได้จริงผ่านข้อสอบจริงก็จะมีคลิปแทรกเพื่อความชัดเจนเนาะรวมถึงมีเอกสารให้ดาวน์โหลดในบางบทความและข้อสอบออนไลน์ให้ทดลองทำกันอีกด้วยครับ ใน TOEIC Blog Chapter ก่อนๆในส่วนของ listening ใน part ที่ 2 question response เรารู้แล้วเนาะว่าโจทย์เป็นไงครับ ให้ไม่ให้อะไรมาเลยในข้อสอบถูกปะเราไม่เห็นอะไรเลยครับเราต้องฟังตัว question ใช่ไหมเราฟังตัว question นะครับก็คือเขาถามอะไรแล้ว choice นะครับที่เราต้องฟังด้วยนะครับเป็น response choice A response choice B แล้วก็ response choice C นะครับคำตอบต้องไป match กับคำถามได้เหมาะสมที่สุดถูกไหมต้องไป match กับคำถามได้เหมาะสมที่สุดข้อดีคือ ความใจดีคือมีแค่3 choice ให้เราฟังนะครับแต่มันเร็วมากๆเลยนะดังนั้นเวลาเร็วมากๆสิ่งสำคัญคือคุณต้องอะไรครับตั้งใจฟังตั้งแต่ตัว question นะให้ดีเพื่อไป เก็งคำตอบถูกป่ะตั้งใจฟังคำถามเพื่อจับให้ได้ว่าเขาถามอะไรนะครับแล้วไปเก็งคำตอบนะครับเก็งคำตอบล่วงหน้านะครับเพื่อเวลาคุณฟังแต่ละข้อคุณได้อ่ะข้อ A นะครับไม่เข้าเขาไม่เอานะครับข้อ B เข้าเขาว่ะติ๊กไว้ก่อนยังไม่ฝนยังไม่ฝนอ่ะข้อ C เฮ้ยเข้าเขากว่านะครับค่อยมาฝน choice 4แบบนี้นะครับดังนั้นทุกๆข้อก่อนคุณจะฟัง response คุณฟัง question แล้วจับ keyword นะครับแล้วก็ไปตอบแล้วก็ไปคาดเดาคำถามก่อนที่จะเริ่มฟังก่อนจะเริ่มฟังข้อ A ข้อ B แล้วก็ C นะครับซึ่งผมก็แบ่งไอประเภทคำถามของ question เนี่ยเป็น3 level เนาะเลเวลแรกก็คือเลเวลเหมือนเราตัดเกรด C ถูกไหมเราตัดเกรด C ก็คือคะแนนมันก็จะอยู่แถวๆถ้าทำตรงเกรด C ได้ก็คือคุณหูกระดิกนะครับหูกระดิกพอประมาณหนึ่งนะครับ คุณจับ ข้อที่เป็นเกรด C หรือเลเวลแรกสุดนะครับเลเวล1แบบนี้ครับง่ายสุดคุณก็จะได้คะแนนเหมือนกับ ค่าเฉลี่ยทั่วไปก็คือจาก25ข้อใน part นี้ถูกปะคุณจะได้แถวๆ12นะครับแถวๆ12ถึง15นะครับแล้วแต่ความใจดีของแต่ละชุดนะครับว่าเขาชุดไหนใจดีมีเลเวล1เยอะหรือน้อยแถวๆนี้ครับ12ถึง15นะครับสังเกตไหมนั่นเท่ากับว่าคุณต้องมีหูกระดิกประมาณหนึ่งนะครับดังนั้นนะครับหูกระดิกก็คืออะไร skill การฟังนะครับซึ่งในคอร์สเรามีตัว listening muscle build up ให้คุณได้ฝึกตาม step เพื่อให้เหมาะให้สมกับการทำข้อสอบ TOEIC อยู่แล้วเพื่อเตรียมหูประมาณหนึ่งแล้วถูกปะคุณก็มีเรามีขั้นตอนชัดเจนหลังจากนั้นคุณเอาหูก็คือเอา skill แหละมาใส่มาเป็น input ถูกไหมมาใส่คู่กับขั้นตอนการฝึกนะครับแล้วก็ฝึกโจทย์ในแต่ละเลเวลแบบนี้นะครับเพื่อแกร่งขึ้นไปนะครับขึ้นไปตามลำดับนั่นเองเนาะทีนี้โจทย์ นี่คือโจทย์ในเลเวล1ครับนะครับก็คือตัดเกรด C ถ้าคุณเก่งขึ้นคุณเก็บเกรด C ได้แล้วนะแล้วคุณเก่งขึ้นคือคุณฟังได้ลึกขึ้นละนะครับมันจะมีคำถามที่ ลึกขึ้นยากขึ้นนะครับเป็นโจทย์ที่ผมจัดเป็นเกรด B นะครับเกรด B ถ้าคุณทำ C ได้แล้วทำ B ได้ด้วยนะครับคุณจะได้16ถึง21แถวๆนี้ครับนะครับ16ถึง21นะครับจาก25ข้อ แล้วถ้าคุณทำเกรด A ได้ด้วยคุณแบบคุณเป็น top ของห้องอะนะครับก็คือเลเวล3ยากสุดจริงๆอะเลเวล3ก็คือใส่พวกข้อหลอกเข้าไปนะครับคุณก็ได้แถวๆ22ถึง25เต็ม25นั่นเองนะครับทีนี้ใน chapter ที่40ผมบอกมันคือน้ำจิ้มข้อสอบ TOEIC Listening Question Response ในข้อนี้ถูกปะซึ่งเราฟังไฟล์ เราสามารถเปิดไฟล์ฟังตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาดูในคลิปนี้ก็คือคลิปที่เรากำลังดูอยู่นี่แหละครับนะครับที่เรากำลังดูอยู่นี่แหละครับเพื่อมาเฉลยกันนะครับโอเคถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อาจารย์โจรบกวนกดหัวใจใส่คอมเมนต์เป็นกำลังใจรวมถึงช่วยกันแชร์ออกไปเป็นแรงสนับสนุนให้ทีมงานได้พัฒนาซอสเตรียมสอบฟรีต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ เราลองมาฟังไปด้วยกันเพื่อเฉลย 5 ข้อที่เราลองทำเป็นน้ำจิ้มดูนะครับ ต้องบอกว่า 5 ข้อที่เป็นน้ำจิ้มตรงนี้ยังอยู่ในส่วนของเกรด C หรือ Level 1 ก็คือยังไม่มีคำตอบหลอกอะไรมากมายนะครับ ค่อนข้างจะเป็นเกรด C นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ลองมาฟังด้วยกันนะครับ
How hungry are you?
เขาถาม how hungry are you ดังนั้นเวลาคุณได้ยินแบบนี้ปุ๊บ คุณต้องสั้นมากเห็นไหม ดังนั้นมันเป็น conver ที่สั้นมากๆนะครับ how hungry นะครับ how hungry ถามอย่างไรนะครับ how hungry แสดงว่ามันเป็นอะไรครับ how hungry ความหิวระดับไหน คุณหิวประมาณไหน level of hunger นะครับ ระดับของความหิว how hungry are you คุณหิวยังไง คุณหิวประมาณไหน ประมาณนี้ เราต้องจับแบบนี้ ดังนั้นสิ่งที่จะเป็นคำตอบเราก็ต้องคาดเดาล่วงหน้าถูกปะว่าเราหิวมาก เราหิวน้อย เราไม่ค่อยหิวอะไรแบบนี้ นี่คือคำตอบที่เราต้องคาดการณ์ล่วงหน้าอ่ะมาฟังทีละ choice ครับนะครับ ฟังทีละ choice ดังนั้นนะครับ ผมให้สคริปต์เห็นด้วยใน choice เฉลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเวลาเราฟังไม่ว่าจะในคอร์สหรือในก็แล้วแต่นะครับ รอบแรกคุณฟังแบบยาวไปเลยเนาะ100 ข้อของข้อสอบนะครับ หรือตอนฝึกฝึกทีละ part ก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาฟังรวม 100 ข้อดูว่าสมาธิคุณไหวไหมนะครับในการทำ100 ข้อรวดแบบนั้น เพราะว่าคุณหลุดไม่ได้เลยนะครับ คุณต้องโฟกัสให้ได้ตลอดระยะเวลา 65-70 นาทีของ part นี้ 100 ข้อฟังรวดเขาไม่มีเบรกให้นะครับ ดังนั้นถ้าคุณหลุดสมาธิไปแป๊บหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะหลุดไปหลาย ๆ ข้อ ดังนั้นเนี่ย loop นะครับ loop ของการทำว่าคุณต้องเตรียมยังไง ต้องตามองนะครับ ใน part ที่มันเขียนให้มาในข้อสอบอ่ะคุณก็ต้องตามองนะครับ แล้วโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนจะเริ่มฟังนะครับ เพื่อฟังอย่างเป็น active listener คือฟังอย่างมีเป้าหมายนะครับ รู้ว่าคุณกำลังต้องการคำตอบอะไรล่วงหน้าแบบนั้น แล้วคุณก็ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรากำลังฟัง แล้วก็ค่อยๆติ๊กใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยนะครับ ลักษณะนั้นนะครับ ดังนั้นก่อนเริ่มฟังในทุกๆข้อทุกๆ part เป็นลักษณะ loop แบบนี้นะครับ โอเค มาดูกันนะครับ ข้อ A นะครับ
A.
Not very. I had a late lunch.
เขาบอกว่า not very นะครับ หิวมากไหม not very ไม่มาก เห็นไหมเป๊ะมากเลยนะ ผมติ๊กไว้ก่อนนะครับ ผมติ๊กไว้ก่อน มันดูบอกเลเวลความหิวแล้วถูกไหม I had a late lunch นะครับ ฉันกินข้าวเที่ยงสายก็เลยไม่ค่อยหิวไง I had late lunch นะครับ แบบนี้นะครับนั้นเวลาคุณฝึกรอบแรกอ่ะ คุณฟังทั้งหมดแบบนั้นนะครับ ถ้าคุณ skill หรือทักษะการฟังไม่ค่อยดี ผมแนะนำว่ารอบเรามาลองทำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าคุณจะมีความคุ้นว่า เอ้ย เหมือนฟังรอบ2อะแล้วลองทำมาอีกรอบหนึ่งแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณค่อนข้างมี skill ที่ดีนะ คุณก็สามารถอันนี้พูดถึงในคอร์สนะครับ เพราะผมเฉลยละเอียดแบบเนี้ยในทุกๆข้อสอบทั้ง 3,000 ข้อเนาะดังนั้นเนี่ยคุณก็จะ ทำด้วยตัวเองทั้งหมด แล้วก็มาดูเฉลยด้วยกันแบบนี้ ซึ่งผมจะเรียงโจทย์ตามเลเวลให้มันยากขึ้นไปเป็น step แบบนั้นเนาะดังนั้นเนี่ยเวลาชุดแรก ๆ ที่คุณรู้สึกทำได้ สุดท้ายเนี่ยคุณไปทำชุดต่อมา คุณก็จะโดน ผมหลอกโดนลวงอะไรเงี้ยก็คือผมอยากให้ทุกคนเจ็บแล้วจำ เพื่อจะได้เป็นคนที่ทำคะแนน TOEIC ได้อย่างดีในข้อสอบจริงนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณทำไปถึงข้อสอบในช่วงท้ายๆของคอร์สเนี่ยนะครับเช่น mock test ในชุดที่ 10เนี่ย ยากกว่าข้อสอบจริงไปแล้วครับ ดังนั้นเข้าไปเจอข้อสอบจริงคุณไม่ช็อกแน่นอนนะครับโอเค not very I had late lunch ดูดีนะครับ ผมติ๊กไว้ก่อนยังไม่ฝนนะยังไม่ฝน เพราะถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจเป็นไง เราต้องมานั่งลบถูกไหมมาดูข้อ B ครับ
B. I've never been to Hungary.
I've never been to Hungary. Hungry ถ้าคนที่ฟังไม่ออกเลย เมื่อกี้เห็นไหมโจทย์คือ how hungry are you? I've never been to Hungary เห็นไหมมันดูคล้ายกันมาก นี่คือจิตใต้สำนึกของมนุษย์ เราฟังไม่ออกเราจะเลือก choice ที่เป็นไง ใกล้เคียงกับที่เมื่อกี้เราได้ยินมากที่สุดอะเราจับได้ hungry มันดังสุดอะถูกปะอันนี้ก็คล้ายๆ hungry แต่จริงๆมันคือ Hungary นะครับเออ Hungary นะครับประเทศ Hungary ครับ นะครับ ฉันไม่เคยไป Hungary นะครับ นะครับ ดังนั้นนี่คือ choice หลอกนะครับ part นี้ผมบอกไปแล้วในเมื่อเขาไม่ให้อะไรมาเลยนะเขาก็รู้จิตใต้สำนึกของคุณ ดังนั้นการแต่ง choice หลอกก็คือเขาจะแต่ง choice ที่เป็น sound alike นะครับ ดังนั้น choice ไหนที่เป็น sound alike ก็คือเสียงค่อนข้างคล้ายกับที่เราได้ยินใน question มักจะเป็น choice ที่ผิดนะครับ มักจะเป็น choice ที่ผิด นี่คือการหนึ่งในเทคนิคการแต่ง choice หลอกนะครับ จริงๆยังมีหลายเทคนิคในการแต่ง choice หลอก ซึ่งในคอร์สเราเรียนไปตามลำดับนะครับ มีขั้นตอนชัดเจนในการฝึกนะครับ มีเลเวลฝึกไปแต่ละเลเวล แล้วสุดท้ายค่อยๆ เอาลูกเล่นแบบนี้ครับ ค่อยๆ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ มาดู choice C ต่อครับ
C. I'm 30 years old.
I'm 30 years old. ฉันอายุ 30 ไม่ได้เกี่ยวเลยข้อนี้ถูกปะดังนั้นตอบข้อ A ครับอ่ะฝนได้นะครับ มาโฟกัสในข้อต่อมาครับ และเพื่อให้ทุกท่านสามารถใช้สื่อเตรียมสอบฟรีที่มีมากกว่า 20 ชั่วโมงที่ผมตั้งใจทำอย่างมากเลยนะครับ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอาจารย์โจขออนุญาตแนะนำ 4 ประเภทของซอสเรียนฟรีของสถาบัน ENG ME UP ดังนี้ครับ ส่วนที่ 1 เราเรียกว่า problem and analysis ครับ ส่วนนี้จะเป็นการวิเคราะห์ข้อสอบ TOEIC อย่างถึงแก่นผู้ออกข้อสอบเลยครับ จากประสบการณ์การสอนกว่า 15 ปี ผมจะชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่ผู้สอบมักจะเจอครับ แล้วก็เสนอแนวทางแก้ไขพร้อมด้วยตัวอย่างการทำโจทย์จริงนะครับ ส่วนแรกเนี่ยครับเรียกว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนแรกเลยครับ ก่อนลงสนามสอบเราควรจะ รู้เขาหรือรู้จักข้อสอบนั้นๆเป็นอย่างดีถูกไหมว่าเรานี่แหละครับเหมาะจะสู้กับมันขนาดไหนครับส่วนที่ 2 ผมเรียกว่า demo ครับส่วนนี้เหมาะกับผู้ต้องการมองหาที่เรียนนะครับส่วนนี้ครับผมได้รวบรวมคลิปไฮไลท์การสอนในคอร์สเอาไว้นะครับกว่า 10 ชั่วโมงครับเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเนาะในการพิจารณาว่าสไตล์การสอนของผมถูกจริตกับทุกท่านหรือไม่สำคัญมากๆครับและส่วนที่ 3 เป็นส่วนเตรียมสอบฟรีด้วยตัวเองครับส่วนนี้จะเป็นบล็อกแล้วก็เป็นอีบุ๊กครับซึ่งจะประกอบไปด้วยบทความคลิปเอกสารดาวน์โหลดที่จะเจาะลึกข้อสอบนำเสนอเทคนิคและแนะนำสื่อการฝึกที่เหมาะสมสำหรับ TOEIC ในยุคปัจจุบันให้ด้วยครับและส่วนสุดท้ายส่วนที่ 4 ครับส่วนเช็คความพร้อมก่อนสอบถือเป็นส่วนรู้เราว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนห่างไกลกับเป้าหมายคะแนนของเรามากน้อยยังไงครับโดยทุกท่านสามารถเข้าไปทำข้อสอบออนไลน์บนระบบ e-testing มาตรฐานมากๆครับทุกคนจะทราบผลทันทีเมื่อกด submit เหลือเวลาหมดครับพร้อมคลิปเฉลยกว่า 5 ชั่วโมงฟรีๆที่ผมอัปโหลดลงไปบนระบบแล้วนะครับและไอ้ส่วน e-testing นะครับอาจารย์โจยังใช้เป็น data เพื่อวิเคราะห์แล้วก็วางแผนการเรียนให้กับนักเรียนที่ยังไม่เคยสอบใหม่ด้วยครับ
Number 12.
Number 12 ครับ
Do you play basketball?
Do you play basketball นะครับ Do you ขึ้นต้นด้วย helping verb นะครับ helping verb คือขึ้นต้นด้วย verb ช่วย verb to have verb to do verb to be can could may might shall should ทั้งหมดพวกนี้นะครับสังเกตอีกอันหนึ่งคือเสียงพวกนี้เวลาเป็นขึ้นต้น helping verb มันจะลงท้ายเป็นเสียงสูงนะครับ Do you play basketball คุณเล่นบาสเกตบอลไหมแสดงว่านี่คือหนึ่งในประเภทของคำถามที่ต้องการคำตอบ yes no นะครับ yes no นะครับ yes no นะครับทีนี้ yes no มันก็มีหลายเลเวลของคำตอบนะครับถ้าโจทย์ง่ายสุด yes no มี yes no แค่1 choice นะครับหลายๆครั้งไอ้ choice yes no นั้นจะเป็นข้อถูกนะครับอันที่2นะครับแบบที่2เริ่มยากขึ้นอาจจะมี yes no หลายข้อแสดงว่าคุณต้องไปดู content หรือ context ด้านหลังเพิ่มว่ามันตรงไหมนะครับสุดท้ายไม่มี yes no มาให้แต่มันเป็น imply yes no นะครับ imply yes no มีประโยคที่มันเหมือน imply ว่า yes หรือ imply ว่า no นะครับลักษณะนั้นอ่ะมาดูข้อนี้ดีกว่าว่ามันเป็นลักษณะไหนหลอกเราหรือเปล่านะครับ
A.
Yes, I emptied the wastebasket.
เหมือนจะดีมีคำว่า yes นะเราติ๊กไว้ก่อนนะครับติ๊กไว้ก่อนyes แต่เขาบอกว่าอะไร I emptied the waste basket นะครับสมมุติฟังได้ไม่ออกมันเร็วมากเห็นไหมเมื่อกี้แต่เราบอกแล้วว่าเฮ้ยไอเสียงที่มันมี basketball basket อย่างเงี้ย โคตรเป็นตัวหลอกเลย อันตรายในการเลือก ถ้าเราฟังไม่เก่ง ก็ต้องเอาพวกการรู้จักการวาง choice หลอกอะอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นไงครับ คุณเล่นบาสเกตบอลไหม เล่นใช่ แต่ข้างหลังบอก I emptied the waste basket ฉันเทถังขยะ empty มาจาก empty ตรงนี้ก็คือ empty ถูกปะ empty ที่แปลว่าว่างเปล่า พอเป็น verb ก็คือทำให้ว่างเปล่า waste basket นะครับ ถังขยะนั่นเอง basket คือตะกร้า waste คือขยะถูกไหมคือเหมือนเราเทขยะให้มันตะกร้ามันโล่งอ่ะ นี่คือ empty the waste basket ดังนั้นไม่ได้เกี่ยวเลยข้อนี้นะครับคุณเล่นบาสเกตบอลไหม
B.
The game was already over.
The game was already over นะครับ เกมมันจบไปแล้วนะครับ จบไปแล้วเขาถามคุณเล่นบาสเกตบอลไหม ตอบไม่ตรงคำถามเห็นไหมครับ สังเกตไหมเขาถาม do you แสดงว่าสิ่งที่เราต้องตอบต้องเกี่ยวกับฉัน เห็นไหมนะครับ
C.
Actually, swimming is my sport.
ข้อนี้ใช้เป็นลักษณะในคอร์สผมจะมีพวกคำที่เปลี่ยนโทนแบบนี้นะ Actually คุณเล่นบาสเกตบอลไหม จริงๆ แล้วคำแบบนี้คือเปลี่ยนโทนนะแล้วมักจะเป็น choice ที่ถูกเลือกเสมอด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่คุณเจอ actually แล้วก็คือ choice ถูกไม่ใช่นะครับ คุณก็ต้องทำจาก step แบบนี้นะครับ actually จริงๆ แล้ว swimming is my sport นะครับ จริงๆ แล้วฉันชอบว่ายน้ำมากกว่านั่นเองเนาะก็คือคำตอบก็คือ imply ว่า no แหละ ก็คือไม่ได้เล่นบาสเกตบอลก็คือว่ายน้ำครับ swimming is my sport นะครับ มาดูข้อ 13 ต่อครับ ข้อต่อมา
Number 13. This coffee is cold.
อันนี้จะเป็นโจทย์ที่ไม่ได้เป็นคำถาม เราจะเก็งคำตอบยากกว่าที่มันเป็นคำถาม ถูกไหมที่มันเป็นคำถาม แต่ในอัลกอริทึมผมก็ใส่ไว้ให้แล้วว่าถ้าเป็นประโยคบอกเล่าหรือเราเจอ statement ขึ้นมา วิธีที่เราจะเลือกคำตอบเนี่ยแม้ว่ามันจะ scope ได้ยากกว่านะครับ แต่ให้เราเลือกคำตอบ 2 ประเภท คืออะไรอันนี้เป็น statement ถูกไหมเป็นประโยคบอกเล่า เวลาคำตอบให้เลือกประโยคที่เราเป็นคนดีครับ กับทางการครับนะครับ ให้พยายามทำตัวเป็นคนดีไว้ก่อนแม้ว่าเราจะไม่ใช่ก็ตามนะครับ <laughs> ให้ assume นะครับ ให้ presume ก็ได้นะครับว่าเราเป็นคนดีไว้ก่อนนะครับสมมุติว่าเราเป็นคนดีนะครับคนดีเขาเพื่อนพูดว่ากาแฟเย็นแล้วเราจะคิดว่าไงดีเราจะคิดว่าไงดี เป็นคนดีนะ มาดูช้อยกัน
A.
I can't stop coughing.
I can't stop coughing สังเกตไหม coffee coughing coffee coughing เนี่ยครับ ไม่ควรเลยนะครับ ใช้เสียงที่เป็น sound alike coffee คือกาแฟแต่ coughing อันนี้คือไอถูกปะ cough อะนะครับI can't stop coughing ฉันไม่สามารถหยุดการไอได้ ดังนั้นข้อนี้เป็นช้อยหลอกไม่เอาครับ มาดูข้อต่อมาครับ
B.
Gold is more expensive.
Gold is more expensive. Coal gold เห็นไหม sound alike ครับ gold แพงกว่า ไม่ได้เกี่ยวเลยเขาพูดถึง coffee อยู่นะครับ
C.
Let me make you a fresh cup.
คนดีมากครับ กาแฟเย็นแล้ว ให้ฉันทำแก้วใหม่ให้นะจ๊ะ แบบนี้ตอบข้อ C cat ครับ Let me make you a fresh cup นะครับให้ฉันทำแก้วใหม่ให้นะนะครับมาดูข้อต่อมาครับ ข้อ 14
Number 14.
How far is the museum from here?
How far ถูกไหมเราจับ how far how far how far คืออะไรครับ ระยะทาง แต่ถ้า how long ก็คือระยะเวลา ถูกปะ how far คือระยะทางนะครับ how long คือระยะเวลานะครับ มาลองฟัง choice กันครับ How far is the museum from here นะครับ museum กับที่นี่ห่างกันขนาดไหน ก็คือถามระยะทางเนาะ
A.
Most of the paintings are modern.
มีไหมมีเกี่ยวกับระยะทางไหมไม่มีเลยถูกไหม Most of the painting are modern.
B.
It's about a 10-minute walk.
นี่ไงครับ 10 minute walk มันไม่ใช่ระยะเวลานะครับ เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาส่วนใหญ่จะเดินกันถูกไหมแล้วเป็นบล็อกบล็อกดังนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างจะชัดเจนค่อนข้างจะแม่นยำว่าเราใช้เวลาเดินแบบคนทั่วไปนะใช้เวลาเดินไปตรงนี้กี่นาที เขาก็ใช้แทนระยะทางแบบนี้เลยนะครับit's about 10 minute walk นะครับ เดินประมาณ 10 นาที ดังนั้นถือว่าเป็นระยะทางตอบข้อ B นะครับ มาดูข้อ D ข้อ C cat
C.
It was about a decade ago.
มัน 10 ปีที่แล้วไม่ได้เกี่ยวไม่ได้บอกระยะทางถูกไหมครับอ่ะมาดูข้อสุดท้ายครับ
Number 15.
When did you buy your house?
When เราจับแค่ when ก็ได้ครับ ถามเมื่อไหร่ ถูกไหม When did you buy your house? คุณซื้อบ้านเมื่อไหร่นะครับ เป็น WH WH จะเป็นแบบง่ายเลยเนาะ เพราะว่ามันเป๊ะๆอะ when เมื่อไหร่นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น what ยังจำได้ไหมกับ which คุณต้องจับอีกคำหนึ่งเพิ่มนะ เช่น what color which color which station สถานีไหน สีไหนอย่างเงี้ยคุณต้องจับเพิ่มไงว่าสีไหน สถานีอะไรอะไรเงี้ยครับนึกออกไหมเออดังนั้นอันนี้เขา when เฉยๆก็คือถามแค่เวลาเลยมาดูช้อยกันครับ
A.
When we got married.
ง่ายมากเพราะข้อนี้ขึ้น when ตอบ when เมื่อไหร่ที่คุณซื้อบ้านเมื่อเห็นไหมเมื่อฉันแต่งงานครับ when we got married.
B.
We drove by it this morning.
We drove by it นะมีคำว่า by กับ by แต่คนละ by กันนะครับ drove by drove by คือขับผ่านเช้านี้ไม่ได้เกี่ยวครับ แล้วก็สุดท้ายข้อ C cat
C. It was very expensive.
It was very expensive ก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นในข้อนี้ครับ เราตอบข้อ B boy นะครับอ่ะน้ำจิ้มเรา 5 ข้อแบบนี้นี่คือเกรด C อยู่นะครับ เราต้องได้เต็มแบบนี้เพื่อจะไปหวังลุ้นในข้อที่เป็นเกรด B เกรด A เพื่อจะทำคะแนนแบบนี้นะครับกระเถิบไป ดังนั้นทุกข้อครับเรามี base score ที่ตั้งอยู่นะครับ แล้วค่อยกระเถิบขึ้นไปนะครับ ดังนั้นถ้าคุณมีฐานที่ดีฐานที่มั่นคง คะแนนระดับสูงขึ้นคุณก็ทำได้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วคุณฝึกแต่ไม่มีวิธีการอะไรเลย ประยุกต์โจทย์ไม่ได้เอาแต่ท่องเนี่ย สุดท้ายคุณจะได้คะแนนระดับโบนัส โบนัสคืออะไร คุณจำได้ไงครับ คุณคุ้นๆว่าเคยเจอมาแล้วคุณจำได้ แต่ข้อที่เป็นระดับตื้นๆเนี่ยนะครับ คุณพลาดเสียคะแนน ดังนั้นมันน่าเสียดายนะครับ ดังนั้นถ้าเราอุตส่าห์ทำโจทย์เยอะๆขยันแล้วขยันอย่างมีขั้นตอน ขยันอย่างมี strategies อย่างมีกลยุทธ์ดีกว่านะครับ เรียนด้วย input strategy เทคนิคเอาไปใส่ทีหลัง ไม่ใช่มาถึงเอาเทคนิคเลยนะครับ คุณประยุกต์โจทย์ไม่ได้ทุกรูปแบบ เข้าไปห้องสอบคุณช็อกนะครับ เพราะมันรวมหมดทุกแบบถูกไหมเรียนเสร็จคุณสอบคุณเลิก คุณคืนทุกอย่างกลับไปเหมือนที่คุณเรียนมา ไปสอบใหม่คุณเตรียมใหม่ แต่ถ้าคุณทำเป็น step นะครับ ติดตัวคุณนะครับ โครงสร้างดีคุณใช้ได้จริง ติดตัวคุณ คุณไปสอบครั้งต่อไป คุณแค่เอามาทวน คุณไปสอบวิชาอื่น คุณแค่เอาข้อสอบวิชาอื่นๆ มาดูเพื่อเตรียมสอบในข้อสอบนั้นๆ เพราะแต่ละข้อสอบมันรูปแบบต่างกัน นิสัยต่างกัน character การวาง choice ต่างกันลักษณะแบบนั้น โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ และแม้ว่าการเรียนในสื่อเรียนฟรีทั้ง 4 ประเภทที่แนะนำกันไว้ในช่วงกลางของคลิปจะทำให้เรารู้ เขาคือเข้าใจข้อสอบและเริ่มรู้เราว่าเราต้องเตรียมอะไรเพิ่มบ้างอย่างมีทิศทางเฉพาะการสอบ TOEIC กันไปแล้วนะครับ แต่ในสื่อการเรียนฟรีเหล่านั้นก็เป็นเพียงไฮไลท์ 10-15% ของวิธีการและกลยุทธ์ในคอร์สเตรียมสอบ ซึ่งการประสบความสำเร็จในการสอบ TOEIC ไม่ใช่แค่ความเข้าใจ แต่มันคือการนำความรู้นำกระบวนการนำเทคนิคทั้งหมดเหล่านั้นแหละครับ มาใช้ได้จริงนะครับ อย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็เร็วเพียงพอครับ ดังนั้นนะครับหากได้ทดลองเรียนแล้วชอบสไตล์นะครับ ไว้ใจอยากให้ผมอาจารย์โจครับ ดูแลตั้งแต่ต้นและคุณมีใจที่พร้อมทำงานหนักไปด้วยกัน เพื่อผลลัพธ์เพื่อความฝันที่เป็นรูปธรรม ขอแอบขายของนิดนึงนะ ก็สามารถลงทะเบียนเรียนในคอร์สประเภทต่างๆ ตามความเหมาะสมของพื้นฐาน เป้าหมาย และข้อจำกัดด้านเวลาของแต่ละท่านได้ครับ ซึ่งในคอร์สนะครับจะเป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปทั้ง 100%ครับ โดยผมได้คัดเลือกคลิปที่ดีที่สุดนะตรงตาม lesson plan 100%เลยครับนำไปตัดต่อและเรียงเอาไว้บนแพลตฟอร์ม เป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับชัดเจนเรียนได้ง่ายครับ สามารถล็อกอินเข้าเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ซ้ำยังไงกี่รอบก็ได้ครับ โดยในคอร์สจะรวบรวมเอาข้อสอบเก่ากว่า 3,000 ข้อเลยนะครับ มาจัดลำดับแบ่งเป็น 3-4 เลเวลเพื่อฝึกด้วยขั้นตอนที่ประยุกต์โจทย์ได้ทุกรูปแบบในแต่ละ part นะครับ และเมื่อเรียนจบแต่ละ session เราจะค่อยๆ แก้จุดอ่อนที่พบเจอไปด้วยกัน ด้วยเนื้อหาด้วยแบบฝึกหัด ด้วยข้อสอบและซอฟต์แวร์เสริมที่ผมทำเอาไว้ให้นั่นเอง เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้จุดอ่อนติดพันกันไปใน session ต่อๆไปที่แน่นอนครับ มันต้องยากขึ้นเหมือนเราเล่นเกมแล้วเจอด่านเจอบอสที่มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วมาเดินไปด้วยกันเพื่อเป้าหมายคะแนน TOEIC เพื่ออนาคตที่สดใสด้วยกันนะครับ